หากคุณไม่รู้จักรักตัวเอง คุณก็รักใครไม่เป็นเช่นกันนะคะ ความรักกับความเห็นแก่ตัว มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่เท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นอย่าได้หลงเข้าใจอะไรผิดๆนะคะ เพราะความรักไม่ใช่การครอบครอง ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องตื่นมาแล้วเห็นหน้ากันทุกๆเช้า ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องได้ยินเสียงกันทุกวัน ไม่จำเป็นต้องนั่งทานข้าวด้วยกันทุกมื้อ แต่ความรักก็คือการที่เราได้เห็นคนที่เรารัก ได้อยู่กับคนที่เขารัก ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ ได้อยู่ในที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขามีความสุขในทุกๆย่างก้าว เราจะสุขใจทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้รับรู้ว่าคนที่เรารักเขาเป็นสุข และเราจะรู้สึกหม่นหมองทุกครั้งที่ได้รับรู้ว่าคนที่เรารักกำลังเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นตราบใดที่คุณกำลังทุกข์ เพราะไม่ได้ครอบครอง ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้ยินเสียง นั่นเรียกว่าความเห็นแก่ตัวค่ะ ไม่ใช่ความรัก ความรักไม่เคยทำร้ายคน มีแต่คนต่างหากที่คอยจ้องจะทำลายความรัก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และจงเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นไปพร้อมๆกันนะคะ รักอย่างจริงใจค่ะ ถ้าท่านชื่นชอบนะคะ บทความหรือว่าเรื่องราวที่พี่เพียงได้นำมาเสนอนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่เพียงและทีมงานด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ท่านกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ทางเราก็มีกำลังใจเยอะมากแล้วค่ะ และถ้าท่านยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะถ้าพี่เพียงได้ลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นเป็นลำดับต้นๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและสนับสนุนกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ